ธัมมังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลก สังฆัง อาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกนาเปิดบุญ โมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาถ้าเปิดจิตยาเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ถ้าเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวของพวกข้าพเจ้า เปิดด้วยนะโมพุทธายะพุทธัง ธัมมังสังฆังสาธุ สาธุพุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ติโรกนาถัง อภิปูชยามา อาว่าตามนะครับชัยยะชัยยะพุทโธ ชัยยะชัยยะธัมโม ชัยยะชัยยะสังโฆ ชัยยะชัยยะสัพพราชา พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด พ่อปู่ศรีสุโธเปิด แม่ย่าศรีปทุมมาเปิด เปิดโชค เปิดลาภเปิดขุมทรัพย์ เปิดบุญบารมี เปิดหน้าที่การงาน เปิดความมั่งคั่ง เปิดความร่มเย็นเป็นสุข ให้ลูกให้หลานณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด ณเปิดจิต โมเปิดใจ ยะเปิดตา ทาเปิดปาก ยะเปิดโชคเปิดลาภณชาลีติ พุทธังประเสริฐ เปิดมหาบารมี เปิดประตูเงิน เปิดประตูทองเปิดโชคเปิดลาภมาสู่เนื้อสู่กาย สู่มือสองข้าง ของลูกของหลานให้เกิดความมั่งคั่ง ร่ำรวยมั่งมีสีสุขเจริญก้าวหน้า สำเร็จ สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา ของลูกของหลานทุกประการด้วยเถิด อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ปักธูปที่เครื่องสักการะ องค์ประธานสามครั้งละสามกระจายปัก จุดอีกก็ได้นะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเทรังอะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเทลัง อะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเทรัง อะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทนังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเทรัง อะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ ปักธูปแล้วตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวองค์พ่อปู่แม่ย่าข้าพเจ้าชื่อ บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาถวายเครื่องราชบรรณาการ บวงสรวงขอพรพ่อปู่แม่ย่าพลังอธิษฐานเป็นพลังแห่งความสำเร็จหนึ่งในสิบมหาบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังไปด้วยอธิษฐานไปด้วย เอติปิโส ภะคะวา มือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วก้มนมัสการ ลำลึกนึกถึงสรรเสริญเจริญพระคุณคุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณแม่พระโพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่ คุณแม่พระธรณียี่สิบเอ็ดคุณแม่พระคงคาสิบสองคุณแม่พระเพิ่งหกคุณแม่พระพายเจ็ดคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอัคราสามสิบสาม พระอาจารย์สิบทัศคุณพระอุปัชฌาย์คุณพระกรรมวาจาจารย์คุณพระอนุสาวนาจารย์คุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณมิตรสวาสคุณนาดวงแก้วสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี คุณผลสี คุณนิพพานหนึ่งจึงรวมกันเป็นนวโรกุตตรธรรมเก้าประการด้วยเดชะข้าพระพุทธเจ้ากระทำการเบิกเลิกพรชัยให้คณะลูกหลานในมือนี้วันนี้ขอจงประสิทธิพระฤาษีนา หลอดพระฤาษีนาลายพระฤาษีตาไฟพระฤาษีบไลโกฏพระฤาษีพิลาภพระฤาษีสมมิตรพระฤาษีภูมิอิทธิฤทธิ์ทั้งหนึ่งร้อยแปดตนพร้อมทั้งภูมิอิทธาบารมีเทพพระบิดาเทพพระมารดา เทพพระองค์ปู่เทพพระองค์ตาเทพพระองค์ย่าเทพพระองค์ยายบรรพบุรุษบรรพชนทั้งหลายเทพพยดาผู้รักษาทั้งสิบหกชั้นฟ้า เทพพยดาผู้รักษาทั้งสิบห้าชั้นดินเทพนาคา เทพนาคีผู้รักษาทั้งสิบสี่ชั้นบาดาลคุณพระพิฆเนศคุณพระอิศวรคุณพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการพร้อมทั้งเท้าจาตุโลกบาลทั้งสี่ ทุกท้องที่พร้อมจักรวาลกับทั้งพระภูมิสถานเจ้าที่อันเป็นที่เคารพสักการะของปวงชนคุณพระทศพลคุณพระธาตุคาถาคุณพระธรรมแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์คุณพระสถูปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์ชัชวาลคุณพระพรหมวิหารทั้งสี่ คุณพระโมคคัลลานะคุณพระสารีบุตรคุณพระอนุรุตคุณพระควัมปติคุณตรีสิงเห คุณเลขคุณยันคุณพันพระคาถาคุณหวานคุณยาคุณจตุรพิษสมรคุณพาไปเกียรติมงคลคุณมหาสัตรา อันเรื่องเดชวิเศษสุดคุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้อุบัติขึ้นมาในโลกนี้ได้ประกาศสัจธรรมไปทั่วสามไตรโลกธาตุแสนหมื่นโกฏจักรวาลขอได้โปรด จงมาเป็นพลังให้คำอธิษฐานของคณะลูกหลานในมือนี้วันนี้จงสำเร็จ สำเร็จสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิด สมันตาจักวาเรสุอัทรคัจฉันตุเทวตา สัทธมังมุนิราชัสสาสุนันตุ สัคโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรัตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหะวัตถุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลธราวิสเมยขะคันทัพพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสา ทาโวเม สุนันโต ธัมมัสสาวนกโรอายัมพทันตัง ธัมมัสสาวนกโรอายัมพทันตังธัมมัสสาวนกโร อายัมพทันตาสุนันโตพ้นโต เทวสังฆา ดูลาเทพพยดาเจ้าองค์รักษาอยู่ก่อคำชะโนดภูมิสถานคือเสด็จปู่ศรีสุโธ เสด็จญาศรีปทุมมา พร้อมทั้งเหล่านาคา นาคีเทพบุตรเทพพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในภูมิสถานที่แห่งนี้บัดนี้ลูกหลานได้น้อมนำเครื่องราชบรรณาการมาบวงสรวงเบิกฤกษ์พรชัยขออัญเชิ ญ องค์ปู่องค์ย่า ได้เสด็จลงมารับเครื่องราชบรรณาการของลูกหลานพร้อมทั้งเมตตาประทานพรให้ลูกหลานจงประสบความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุวันนะสุขาภละปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญก้าวหน้าทั้งหน้าที่การงาน การเงินธุรกิจด้านต่างๆจงสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิดสาธุ เชิญเจ้าภาพสองท่านยกบาสีหมากภูบาสีธูปเทียนแพ กล่าวนโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ ภูมิมัสสมิง ทิสาภาเค สันติภูมิมา มหิทธิกาเตปิอัมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะจะ อติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปทวีนาคา คะมามิหัง กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมังสัพพะปาปัง วินาศสันติ ลูกหลานเอาบอกชื่อตนเองนะครับ ขอขมา ต่อองค์พ่อปู่ศรีสุโธ เจ้าย่าศรีปทุมมา เหล่าทวยเทพนาคีนาคา แห่งเมืองพรหมกายโลกหากลูกหลานพลังพลาดไป ด้วยกายก็ดี วาจาก็ดีใจก็ดีทั้งเจตนาไม่ได้เจตนา ทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งที่รู้และไม่รู้ทั้งในอดีตชาติในปัจจุบันชาติขอให้เจ้าปู่เจ้าย่าเหล่าทวยเทพนาคีนาคา แห่งเมืองพรหมกายโลกได้โปรดอโหสิกรรมให้ลูกให้หลานพร้อมทั้งเปิดโชค เปิดลาภเปิดขุมทรัพย์เปิดบุญบารมีเปิดหน้าที่การงานเปิดความมั่งคั่งเปิดความร่มเย็นเป็นสุขให้ลูกให้หลานณโอกาสบัดนี้ด้วยเทินสา อาวางที่เดิม กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี สีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี สีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิตติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี สีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ อะยังมหานาโค อิทธิมันติ ชุติมันโต อิมิเชการเรนะ มหานาคา ปูเชมิ นะโมเม พระภูมิเทวานัง ทีปะทูปะ จะบุผังสักการะ วันทนัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนังโภชนานัง สาลีนังอุทกังวรัง อาคัจฉันตุปริภูนชันตุสัพพทาติ หิตายา สุขายา ข้าแต่องค์เจ้าปู่ศรีสุโธ เจ้าย่าศรีปทุมมา ลูกหลานได้น้อมนำเครื่องสักการะ มีดอกไม้ธูปเทียนบาสีพญานาคเก้าเสียน สองบัลลังก์ บาสีพญานาค หนึ่งเสียนสองบัลลังก์บาสีบ่วงนาคบาทสองบัลลังก์ บาสีหลัก บาสีเทพ บาสีพรหม บาสีปากชามบาสีเปิดโชคเปิดลาภเปิดขุมทรัพย์เปิดบุญบารมี เปิดหน้าที่การงาน บาสีหมากภูบุรี บาสีทูบเทียนแพ ขันห้าขันแปด พวงมาลัย ผลไม้ทั้งเก้า ขนมหวานมงคล น้ำหวาน น้ำดื่ม ถั่วงา ธัญพืชต่างๆ คุรุพันธ์ บุษบก พร้อมด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ น้อมนำมาถวาย ขอให้ท่านจงรับ เมื่อรับแล้ว ได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกหลานประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้ ให้หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทางหน้าที่ การงาน การเงิน ธุรกิจ อาชีพ โชคลาภ วาสนา ความสุข ความเจริญ ตลอดไปด้วยเทอญสาธุ อ่ะสองพันคนละพัน โปรยดอกไม้รอบๆ ชยันโตโพธิยามุเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล อปราชิตปลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสปพุทธานังอคาปัตโตปโมทติสุนาคาตัง สุมังคลังสุปปาตังสุทิตังสุขโนสโมโหโตจะสุยิทังพระมจริสุปทักขินังกายกัมมัง วาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตันเท ปทักขิเนสาธุ ไอ้ เอาลน ลน สาม สามเก้าห้า สามเก้าห้า ยกขันน้ำมนต์ สามเก้าห้า จากนี้รับน้ำจากพิธีกา ถ่ายขันน้ำมนต์ก่อนนะ อ่านั่งที่โต๊ะก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะนำไป อายกมือ
ขอพี่ก็ถ่ายนะ ขอ
รับน้ำจากพิธีการ อมพุทธังสิทธิอุทกังน้ำบอกบอยเย็นดี ออกมาจากปากราชสีตัวพันแถวออกมาจากปากสั่งแก้วตัวซื้อกุญชโล ยาถาปรังยังเต็มดีดังเก่าอมสิ